สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทางช่อง YouTube เก่งก่อนเกมทุกๆท่านครับ กลับมาเจอกันเหมือนเดิมกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอล เจ็ด คู่เน้นๆกับจารย์แปง ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ กันยายนครับ วันนี้นะครับมีฟุตบอลลาลิก้าสเปนลงสนามนะครับรวมไปถึงคาราบาวคัพอังกฤษรอบที่ สาม ด้วย และบอลเช้านะครับก็ยังมีคู่ที่น่าสนใจอย่างนะครับโกปาลิเบร์ตาเรสรอบ แปด ทีมสุดท้ายนัดที่ สอง ลงสนามกันด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะหยิบยกกันมาวิเคราะห์ทั้งหมดในวันนี้นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับก็ขอฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการผลิตผลงานดีๆต่อไปนั่นเองครับและที่สำคัญนะครับวันนี้เรายังมีกิจกรรมพิเศษมามอบให้กับเพื่อนๆเช่นเคยนะครับกับการทายสกอร์แจกเสื้อฟุตบอลนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถร่วมสนุกกันได้นะครับในการทายผลคู่ระหว่างเรอัลมาดริดนะครับที่จะพบกับอาลาเบสว่าคู่นี้จะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่นะครับพิมพ์มาได้เลยนะครับใต้คอมเมนต์นี้นะครับถ้าใครถูกเนี่ยก็สามารถแคปหน้าจอของตัวเองนะครับแล้วก็นะครับส่งไปใน ไลน์ แอดนะครับ เค เค จี แปดแปดแปด เพื่อขอลุ้นรับรางวัลได้เลยครับมาเริ่มกันที่คู่แรกของเรากันเลยนะครับในเวลาตีสองตรงเป็นศึกลาลิก้าสเปนนะครับเรอัลมาดริดนะครับจะเปิดรังซานติอาโกเบร์นาเบวรับการมาเยือนของเดปอร์ติโบอาลาเบสครับโดยผลงาน ห้า เกมหลังสุดของทั้งคู่นะครับถือว่ายอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับเรอัลมาดริดนะครับชนะได้ สี่ เกมนะครับเสมอไป หนึ่ง เกมโดยนัดที่แล้วเนี่ยเปิดบ้านนะครับเอาชนะเอสปันยอนไปได้ถึง สี่ ประตูต่อหนึ่งส่วนทางอาลาเบสนะครับชนะ สาม เกมเสมอ หนึ่ง เกมแล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกมนะครับโดยเกมที่แล้วนะครับเปิดบ้านนะครับเอาชนะได้เซบีย่าเหมือนกันนะครับที่ สอง ประตูต่อหนึ่งสถิติการพบกันของคู่นี้นะครับห้าเกมหลังสุดเรอัลมาดริดเก็บเรียบนะครับชนะได้ทั้งหมดเลยนะครับโดยนัดล่าสุดที่พบกันในที่ซานติอาโกเบร์นาบิวเนี่ยมาดริดชนะไปได้ถึง ห้า ประตูต่อศูนย์ด้วยกันครับโดยความพร้อมในเกมนี้นะครับผมทางฝั่งเรอัลมาดริดจะยังคงไม่มีบราฮิมดิอาส ดานี่เซบายอส ดาบิดอาลาบา และก็เอดูอาโดกามาวิงกาที่บาดเจ็บทั้งหมดครับส่วนในรายจูดเบลลิงแฮมกับทางดานี่กาบาขาวที่เจ็บเล็กน้อยมาจากนัดล่าสุดนะครับน่าจะได้พักทั้งคู่ไปในวันนี้ครับส่วนทางฝั่งอาลาเบสนะครับต้องรอเช็คความฟิตของเคซุสโอโวโนนะครับว่าจะลงเล่นได้หรือไม่นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยไม่มีใครมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมมาการจัดทัพเกมนี้นะครับอันเช่นะครับน่าจะมีการ rotation ในหลายๆตำแหน่งเพราะสุดสัปดาห์นี้นะครับจะต้องไปทำศึกมาดริดดาร์บี้กับอาร์ลานิโกมาดริดนั่นเองครับโดยเกมรุกนะครับเอนดริกจะได้ออกสตาร์ทร่วมกับวินิซิอุสจูเนียร์และก็คลียันเอ็มปัปเป้ส่วนแดนกลางนะครับลูก้าโมดิชจะคุมเกมร่วมกับเฟเดบาเวเดและก็อองเลเลียงชูอาเมนดี้ขณะที่แนวรับนะครับแบ็คขวาจะเป็นลูคัสบาสเกฟส่วนแบ็คซ้ายนะครับแฟร์ล็อกแมนดี้คืนตัวจริงคู่เซนเตอร์ฮาฟนะครับจะใช้เป็นอันโตนิโอรูดิเกอร์นะครับจับคู่กับเอแดมิลิเตาครับฟากอาลาเบสนะครับจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง คู่หน้าเป็นการลอสมาตินกับอันโทนีมาติเนสแผงมิดฟิลด์จะใช้เป็นโยนคอดานนะครับประสานงานกับอังเดเกบาร่าขณะที่เกมรับนะครับจะมีนะครับอัลเดคาบี้อัปกานะครับแล้วก็อเล็กซานเดอร์เซลัสยืนเซนเตอร์ฮาฟร่วมกันครับโดยเรทในเกมนี้นะครับผมเป็นทางฝั่งเรอัลมาดริดที่เป็นต่ออยู่ถึง สอง ช่วงตัวนะครับหรือว่า สอง เม็ดแล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ สาม ครับก็ถือว่าเปิดมาค่อนข้างแพงเลยนะครับแต่ว่านะครับคู่นี้ขอเก็บไว้ให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับสมาชิก วี ไอ พี ในกลุ่มของเก่งก่อนเกมเท่านั้นนะครับถ้าเพื่อนๆอยากทราบทัศนะนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับที่ เค เค จี แปด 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 ครับผมเอาละครับมากันที่คู่ต่อมานะครับเราสลับไปกันที่ศึกฟุตบอลคาราบาวคัพอังกฤษรอบที่สามกันบ้างนะครับคู่นี้จะลงสนามกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแตนอารวาสวัตฟอร์ดครับโดยสถิติห้านัดหลังสุดนะครับแมนซิตี้เนี่ยสะดุดมาสองเกมติดๆนะครับผมเสมอมาสองเกมเลยนะครับเสมออินเตอร์มิลานในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็เสมอกับอาร์เซนอลในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับส่วนทางวัตฟอร์ดนะครับก็ฟอร์มแย่ไม่แพ้กันนะครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะสองเกมนะครับแพ้ไปสองเกมแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมโดยเกมที่แล้วเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับบุกไปโดนนอริชอัดมาถึงสี่ประตูต่อหนึ่งครับสถิติการพบกันของคู่นี้นะครับแน่นอนว่าแมนซิตี้เนี่ยชนะรวดทั้งหมดนะครับทั้งห้าเกมแล้วก็ยิงเกินสามประตูขึ้นทุกนัดด้วยนะครับโดยเกมล่าสุดที่เล่นที่อิติฮัดเมื่อปี สองพันยี่สิบสองเนี่ยแมนซิตี้เปิดบ้านถล่มวัตฟอร์ดไปได้ถึงห้าประตูต่อหนึ่งด้วยกันครับส่วนสภาพทีมในเกมนี้นะครับผมทางฝั่งเรือใบสีฟ้าจะยังคงไม่มีออสการ์บ๊อบนาธานอาเก้และก็เควินเดอบรอยที่บาดเจ็บรวมไปถึงโรดี้นะครับที่เดี้ยงเพิ่มมาจากเกมเมื่อสุดสัปดาห์นั่นเองครับส่วนทางวัตฟอร์ดนะครับจะไม่มีสองตัวเก่งอย่างแดเนียลบาร์กมันนะครับกับฟรานซิสโกเซียตราต้านะครับสองแนวรับตัวหลักที่เดี้ยงมาจากเกมแพ้นอริชเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ การจัดทัพในวันนี้นะครับเป๊ป กวาร์ดิโอลาจะมีการปรับทัพในหลายๆตำแหน่งนะครับโดยจะเปิดโอกาสให้กับพวกสำรองนะครับแล้วก็ดาวรุ่งนะครับอย่างสเตฟานออเตกานะครับจามายซิมสันพูซี่ริโก้รูอิสนะครับมาเทอุสนุนเยสจอห์นวิลสันเอสเบรนนะครับเจมแม็กอาร์ทีและก็ฟิลโฟเดนที่เพิ่งหายเจ็บเนี่ยได้ลงมาวาดลวดลายกันบ้างครับขณะที่ทัพแตนอาราว่านะครับก็น่าจะส่งชุดที่ดีที่สุดลงต่อกรในวันนี้เช่นกันนะครับนำทีมมาโดยแมทธิวพอลลอตนะครับทอมเดเล่บาชิรูนะครับมุสซาซิโซโกนะครับจอร์จี้เช็ควาเตเซ่นะครับแล้วก็วาคุสอีซุบาโยนั่นเองครับโดยเรทในเกมนี้นะครับผมเป็นทางฝั่งนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เป็นต่ออยู่ถึงสองลูกนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ สามจุดสองห้า นะครับก็ถือว่าวันนี้เนี่ยด้วยสถิติด้วยอะไรหลายๆอย่างแล้วรวมถึงการที่แมนซิตี้เนี่ยพลาดมาสองเกมในบ้านติดๆกันเนี่ยผมมองว่าวันนี้เป๊ปเอาตายแน่นอนนะครับแม้ว่าจะเป็นตัวสำรองแต่เชื่อว่ายังไงวันนี้สั่งการลูกทีมลุยเต็มสูบนะครับเชื่อว่าวันนี้สองเม็ดไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับน่าจะกินได้สบายๆนะครับส่วนราคาสูงต่ำคู่นี้วางสูงไว้ได้เลยนะครับเพราะว่าจากสถิติล่าสุดนะครับที่ทางวัตฟอร์ดบุกไปเยือนแมนซิตี้เนี่ยโดนไป ห้าหนึ่ง แปดศูนย์ หกศูนย์ สามหนึ่งเนี่ยมันขาดทั้งนั้นเลยนะครับเชื่อว่าวันนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้เชียร์ได้เลยครับคู่ต่อมานะครับเรากลับไปกันที่ฟุตบอลลาลิกาสเปนอีกครั้งหนึ่งนะครับคู่นี้จะลงสนามกันในเวลาเที่ยงคืนตรงบาเลนเซียนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโอซาซูน่าครับบาเลนเซียนะครับปลดล็อกชัยชนะเกมแรกในลีกได้แล้วนะครับหลังนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านเอาชนะจิโรนาไปสองประตูต่อศูนย์แต่ก่อนหน้านั้นต้องบอกเลยว่าฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมแพ้ไปสามนัดและก็เสมอไปหนึ่งเกมครับส่วนทางโอซาซูน่านะฟอร์มนี้สามวันดีสี่วันไข้นะครับสามเกมล่าห้าเกมล่าสุดนะครับแพ้ชนะได้สามเกมนะครับแพ้ไปสองเกมโดยเกมที่แล้วเปิดบ้านนะครับเฉือนเอาชนะลาสปามาสมาได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ด้วยกันครับ โดยสถิติในเกมนี้นะครับผมห้าเกมหลังสุดที่พบกันมาเนี่ยผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมาอย่างละเกมนะครับโดยโดยบาเลนเซียเนี่ยเป็นชนะสามเกมและโอซาซูน่าชนะไปสองเกมนะครับหลนล่าสุดนะครับที่เล่นที่บ้านของบาเลนเซียเนี่ยเป็นโอซาซูน่านะที่บุกมาชนะได้สองประตูต่อหนึ่งเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาครับสภาพทีมล่าสุดในวันนี้นะครับจะทางบาเลนเซียนะจะไม่มีโคเซ่กายากัปตันทีมที่บาดเจ็บรวมไปถึงฮูโกดูโรนะครับไคเม่โดมิเนกและก็มุตตาเดียกาบีฝั่งโอซาซูน่านะครับจะไม่มีสองคนนะครับก็คือเอนริเก้บาค่ากับอีเก้มูนอสที่บาดเจ็บครับโดยการจัดทัพนะครับผมทางฝั่งทีมไอ้ค้างคาวจะมาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง แนวรับคู่เซนเตอร์จะเป็นซาเซตาเรกานะครับผนึกกำลังกับคริสเตียนมอสเกราแดนกลางจะมีเอนโซบาเรเนเซียนะครับรับบทบาทมิดฟิลด์เบอร์หกส่วนเกมรุกจะเป็นหน้าที่ของเปเปลูกับคาเบียเกราโดยมีนะครับเดียโก้โรเปสยืนริมเส้นยืนริมเส้นฝั่งขวานะครับส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นหลุยส์ลีโอคาครับและก็หน้าเป้านะครับดานิเอลโกเมสรับหน้าที่เช่นเคยฝั่งโอซาซูน่านะครับจะยึดผู้เล่นชุดเดิมลงเล่นทั้งหมดนะครับหน้าเป้าเนี่ยจะเป็นอันเต้บูดิเมียโดยมีไอมาโอรอสนะครับยอนโมกาล่าและก็ลูคัสตอโรเนี่ยทำเกมสนับสนุนในแดนกลางครับส่วนปีกสองฝั่งนะครับจะเป็นรูเบนกาเซียกับบิยาซาราโกซาและเกมรับจะส่งเอนโซโบโยโมนะครับยืนเซนเตอร์ร่วมกับอาเรฮันโดกาเตนาครับผมโดยเรในคู่นี้นะครับผมเป็นทางฝั่งไอ้ค้างคาวบาเลนเซียที่เป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า ส่วนราคาสูงต่ำนะครับคู่นี้อยู่ที่สองเมตรครับก็อย่างที่พูดไปนะครับคู่นี้เนี่ยชนะแพ้ชนะแพ้สลับกันมาตลอดนะครับผมแล้วก็นัดที่แล้วที่เจอกันล่าสุดเนี่ยเป็นบาเลนเซียที่บุกไปชนะโอซาซูน่ามาได้นะครับแล้ววันนี้เนี่ยบาเลนเซียกลับมาเล่นในบ้านอ่ะถ้าเกิดวัดตามเขาเรียกว่าไงลูปเนี่ยมันกับวันเนี่ยก็ต้องเป็นโอซาซูน่าที่เป็นฝ่ายชนะซึ่งการเจอกันหลังสุดหกเกมหลังสุดของทั้งคู่เนี่ยไม่เคยมีผลเสมอกันเกิดขึ้นผมมองว่าคู่นี้เนี่ยมีผลแพ้ชนะแน่นอนแต่ว่าจะอยู่ที่ฝั่งไหนซึ่งถ้าวัดจากฟอร์มนะตอนนี้ที่โอซาซูน่าเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับผมส่วนทางบาเลนเซียเนี่ยก็เพิ่งปลดล็อกชัยชนะในบ้านมาแล้ววันนี้ได้เล่นในบ้านต่อเนื่องเนี่ยผมมองว่าน่าจะหยุดลูปอย่างที่บอกไปสถิติแพ้ชนะได้นะครับวันนี้ผมเชื่อว่าบาเลนเซียน่าจะยังรักษาฟอร์มเก่งนะครับแล้วก็เอาชนะโอซาซูน่าได้อย่างแน่นอนครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าเจอกันมาเนี่ยยิงกันค่อนข้างเยอะนะนะห้าเกมหลังสุดเนี่ยยิงเกินสามเม็ดเนี่ยสองเกมด้วยกันนะครับแล้วก็มีไม่ต่ำกว่าสองเม็ดเนี่ยหนึ่งเกมผมมองว่าวันนี้น่าวัดใจนะผมเชื่อว่าน่าจะเกินสามเม็ดขึ้นไปวันนี้เชียร์ได้นะครับทั้งบาเลนเซียและก็สูงสองลูกครับ คู่ต่อมานะครับเรากลับไปกันที่ฟุตบอลคาราบาวครับอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีสิงห์บลูเชลซีนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาโรจากทีมจากลีกทูนั่นเองครับโดยผลงานล่าสุดของเชลซีเนี่ยก็ถือว่าเครื่องกำลังติดเลยนะครับเก็บชัยชนะมาสองเกมรวดนะครับหลังนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปเอาชนะเวสต์แฮมมาได้สามประตูต่อศูนย์ส่วนทางบาโร่นะครับผลงานในลีกทูก็ยอดเยี่ยมเช่นกันนะครับห้าเกมหลังสุดนะครับในลีกนะไม่แพ้ใครนะครับผมชนะสี่เกมแล้วก็เสมอหนึ่งเกมโดยนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านเอาชนะนิวพอร์ตครันที่มาได้แบบสบายๆที่สองประตูต่อศูนย์ครับส่วนสถิติการพบกันนะครับสองทีมนี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับนี่จะเป็นครั้งแรกของทั้งคู่ที่โคจรมาเจอกันครับ สภาพทีมในเกมนี้นะครับผมทางฝั่งเชลซีเนี่ยจะขาดมาโลกุสโตนะครับริชเจมส์และก็โอมารีเคลิแมนนะครับที่บาดเจ็บขณะที่ทางบาโร่นะครับไม่มีนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนติดมาแต่อย่างใดครับการจัดทัพเกมนี้นะครับเอนโซมาเรสกานะครับกุนซือสิงห์บูเนี่ยน่าจะมีการ rotation เกือบยกทีมจากนัดล่าสุดนะครับโดยพวกตัวสำรองและดาวรุ่งอย่างฟิลิปยอร์เกนเซนนะครับเบอร์นัวบาเดชิลนะครับเรนาโตเวกาเปโดเนโตมิไคโรมูดิตและก็ชูอัลเฟลิกเนี่ยน่าจะได้สลับมาลงเล่นในวันนี้ครับฝั่งบาโร่เนี่ยจะจัดเต็มแน่นอนนะครับด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรับจะมีทีโอวัสเซลนะครับเป็นหัวใจหลักส่วนแดนกลางนะครับจะส่งแซมโฟลี่เดินเกมกับดีนแคมเบลแล้วก็มีเคียนสเปซด้วยนะครับขณะที่หน้าเป้าเนี่ยจะใช้เป็นเจอรันการ์ดเนอร์ลงล่าตะข่ายครับโดยเรทในเกมนี้นะครับผมเป็นทางฝั่งนะครับเชลซีที่เป็นต่ออยู่มากกว่าแมนซิตี้อีกนะครับที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า ก็คือต้องบอกเลยว่าแม้ว่าเชลซีเนี่ยจะส่งตัวสำรองลงเล่นนะแต่ชื่อชั้นเนี่ยยังไงเหนือกว่าบาโร่แน่นอนนะผมเชื่อว่าบาโร่เนี่ยไม่น่าจะบุกมาต้านทานอะไรไหวนะครับวันนี้เชลซีถล่มเละแน่นอนนะครับเชียร์ได้เลยนะครับที่สิงห์บูเชลซีแล้วก็วางสูงได้ที่ สามจุดเจ็ดห้า เน้นๆได้เลยครับผมคู่ต่อมานะครับเรากลับไปกันที่ฟุตบอลลาลีกาสเปนอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงเวลาเที่ยงคืนตรงเซบีย่านะครับจะเจอกับทางเรอัลบายาโดลิดครับโดยผลงานของทั้งคู่นะครับไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็อยู่ในโซนท้ายตารางทั้งสองทีมด้วยนะครับโดยเซบีย่านะครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยนะครับแพ้ไปสามเกมเสมอหนึ่งเกมแล้วก็ชนะได้หนึ่งเกมนะครับส่วนทางเรอัลบายาโดลิดเนี่ยหนักกว่านะครับไม่ชนะใครเลยนะครับแพ้สามเกมแล้วก็เสมอสองเกมครับโดยนัดล่าสุดของอาราเบสนะครับเอ่อขออภัยของทางเซบีย่านะครับบุกไปแพ้อาราเบสมาสองประตูต่อหนึ่งส่วนทางเรอัลบายาโดลิดนะครับเปิดบ้านเจ้ากับเรอัลโซซิดัดไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ สถิติการพบกันนะครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยน่าน่าไม่น่าเชื่อนะครับเสมอไปถึงสี่เกมนะครับแล้วก็เซบีย่าเนี่ยชนะได้หนึ่งเกมโดยผลล่าสุดนะครับที่เล่นในบ้านของเซบีย่านะเสมอกันไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ครับผม โดยความพร้อมในเกมนี้นะครับผมเริ่มจากทางฝั่งเซบีย่ากันก่อนนะครับจะยังคงไร้นะครับเชบิลโซไอแซคโรเมโรนะครับมาเกาแล้วก็อัมเบิร์ตแซมบี้โลกองกาที่บาดเจ็บครับแต่ก็จะได้นะครับฮวนลูซานเชสพ้นโทษแบนกลับคืนมาขณะที่บายาโดริดนะครับผมจะไม่มีอาวาตูฮามี่นะครับเพียงคนเดียวเท่านั้นส่วนมาริโอมาตินจะพ้นโทษแบนคืนทีมนะครับรวมไปถึงซาบี้ซานเชสที่สลัดเดี้ยงพร้อมคืนสนามครับการจัดทัพในเกมนี้นะครับผมเจ้าถิ่นจะมาในระบบ สี่ สาม สาม แดนหน้าจะมีเคริชิอิเอียนาโชนะครับยืนหน้าเป้าขนาบข้างด้วยโดดี้ลูเกบายิโก้นะครับกับทางเครานเฟร์นันเดสแดนกลางนะครับเนมันยากูดิตคืนตัวจริงประสานงานร่วมกับทางลูเซียอากูเม่และก็ซาอูกินเยสส่วนแนวรับนะครับจะมีตองกีเนียซูนะครับยืนเซนเตอร์คู่กับกีเก้ซาลาด ฝั่งรายรายเรอัลบายาโดลิดนะครับจะมาในระบบ สี่ ห้า หนึ่ง และรับจะมีจูมันบานะครับกับดาบิดตอเรสยืนเป็นเซนเตอร์ฮาฟส่วนสามประสานแดนกลางนะครับจะมีกิเก้เปเรสสแตนโกจูริตและก็เซเลมอาร์มันล่านะครับส่วนหน้าเป้าจะเป็นฮวนมีลาตาซานรับหน้าที่ราตะข่ายในวันนี้ครับโดยเรทในคู่นี้นะครับผมเป็นทางฝั่งเซบีย่าที่เป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์ จุดเจ็ดห้า และก็ราคาสูงต่ำคู่นี้เนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดห้า ก็ต้องบอกว่าวันนี้เซบีย่าเล่นในบ้านยังไงก็ดูดีกว่านะครับแต่ถ้าวัดจากฟอร์มล่าสุดเนี่ยถือว่าไม่ค่อยดีทั้งคู่นะผมเชื่อว่าคู่นี้เนี่ยมันหมูกัดกันนะครับแต่ถ้าวัดด้วยชื่อชั้นเนี่ยยังไงก็ต้องเชียร์เซบีย่ามากกว่าอ่ะวันนี้นะครับผมขอกัดฟันนะผมเชื่อว่าเซบีย่าเล่นในบ้านน่าจะคืนฟอร์มเก่งเบียดเอาชนะบายาโดลิดได้อย่างน้อยหนึ่งเม็ดครับส่วนราคาสูงต่ำคู่นี้จริงๆแล้วผมไม่ค่อยจะแนะนำสักเท่าไหร่นะครับเจอกันมาในช่วงเจ็ดเกมหลังสุดเนี่ยมีเกินสามเม็ดแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับผมเลยคู่นี้เนี่ยขอสวนดีกว่านะครับวางที่ต่ำไว้นะครับที่ สองจุดห้า แล้วก็ต่อที่เซบีย่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า อาจจะชนะ สองศูนย์ แบบสบายๆครับผมคู่ต่อมานะครับคู่ที่หกในวันนี้นะครับเราไปกันที่คู่ของวอร์ซอนะครับจะเจอกับทางเลสเตอร์ซิตี้คู่นี้จะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าครับโดยผลงานห้าเกมหลังสุดของทางวอร์ซอเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับเสมอหนึ่งเกมนะครับแพ้หนึ่งเกมแล้วก็ชนะสามนัดนะครับโดยเกมล่าสุดนะครับบุกไปเอาชนะซาวฟอร์ดซิตี้มาสองประตูต่อศูนย์ในศึกลีกทูอังกฤษครับส่วนทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้นะปีนี้ยังไม่ไม่สามารถที่จะหาชัยชนะได้เจอเลยนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยนัดที่แล้วนะครับก็เปิดบ้านนะครับเจ้ากับเอเวอร์ตันไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ห้าเกมหลังสุดนะครับเก็บชัยชนะได้เกมเดียวเท่านั้นนะครับก็คือในศึกคาราบาวคัพรอบที่สองโดยการเอาชนะทรานเมียมาสี่ประตูต่อศูนย์แต่ว่าสี่เกมต่อจากนั้นเนี่ยเสมอสองนัดแล้วก็แพ้ไปสองเกมครับสถิติการพบกันนะครับของทั้งสองทีมเนี่ยครับก็ห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นทางเลสเตอร์ซิตี้ที่ชนะได้สี่เกมนะครับแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งเกมโดยหนล่าสุดที่พบกันนะครับเมื่อ เอฟ เอ คัพเมื่อสองปีก่อนนะครับเลสเตอร์บุกมาเอาชนะวอร์ซอได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ความพร้อมในเกมนี้นะครับผมเริ่มจากทางฝั่งวอร์ซอกันก่อนนะครับไม่มีปัญหาอะไรรบกวนนะครับส่วนทางฝั่งเลสเตอร์เนี่ยจะขาดสองคนนะครับนั่นก็คือแพทสันดาก้ากับยาคูปสโตลาซิกครับส่วนการจัดทัพนะครับผมผู้เล่น ทางวอร์ซอนะจะยึดผู้เล่นชุดเดิมลงสนามทั้งหมดนะครับด้วยระบบ สาม ห้า สอง แนวรับจะมีแฮร์รี่วิลเลียมนะครับเป็นหัวใจหลักแดนกลางจะใช้เป็นชาลีลาคินนะครับคุมเกมกับเจมี่เจลิสและคู่หน้านะครับจะเป็นจามิลแมตนะครับลงล่าตะข่ายร่วมกับนาธานโลครับฟากจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับจะส่งชุดผสมลงเล่นนะครับโดยคู่เซนเตอร์เนี่ยจะใช้เป็นริคาโดเปเรล่านะครับกับเบลฟาสแผงมิดฟิลด์นะครับจะส่งแฮร์รี่วิงคุมเกมกับวิลฟริดเอ็นดีดีและก็หน้าเป้านะครับจะใช้เป็นออสซอนนะครับเอดูอาร์ลงล่าตะข่ายครับโดยเรทในคู่นี้นะครับผมเป็นทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้ที่มาต่ออยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสองห้า แล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่สามเมตรครับก็คือว่าถ้าถ้าเกิดเปรียบเทียบในเมื่อสองซีซั่นก่อนที่พบกันมาเนี่ยเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยชนะได้เพียงแค่เม็ดเดียวเท่านั้นจากการมาเยือนวอร์ซอนะครับผมก็เลยมองว่าวันนี้ไม่ง่ายแน่นะครับบวกกับฟอร์มของทางเอ่อเลสเตอร์เองที่ช่วงนี้ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมเลยมองว่ายากนะที่จะชนะวอร์ซอขาดมากกว่าหนึ่งประตูขึ้นไปแต่ผมเชื่อว่ายังไงวันนี้เลสเตอร์ก็น่าจะเอาตัวรอดได้นะครับแต่วันนี้ผมขอวางข้างวอร์ซอไว้ดีกว่านะครับที่ราคา หนึ่งจุดสองห้า เชื่อว่าเลสเตอร์ชนะได้แค่ลูกเดียวเท่านั้นครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับคู่นี้เนี่ยยากมากนะครับจากกระแสเนี่ยผมมองว่าน่าจะให้จบที่ต่ำด้วยซ้ำนะครับวันนี้ผมขอเชียร์วัดใจที่วอร์ซอไว้ดีกว่านะครับดีไม่ดีเนี่ยอาจจะลากยันเสมอไปถึงยิงจุดโทษได้เลยครับ และคู่สุดท้ายนะครับวันนี้เราไปกันที่ศึกฟุตบอลโกปาลิบาลิเบดาตอเรสนะครับในรอบแปดทีมสุดท้ายนัดที่สองนะครับเป็นการเจอกันระหว่างลิเวอร์เพลทนะครับตัวแทนจากอาร์เจนตินาจะเจอกับโกโลโกโลตัวแทนจากชิลีครับโดยฟอร์มล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับผมทางฝั่งลิเวอร์เพลทเนี่ยห้าเกมหลังสุดไม่แพ้ใครนะครับแต่ว่าเสมอไปถึงสามเกมนะครับแล้วก็ชนะได้สองเกมโดยเกมล่าสุดนะครับบุกไปเอาชนะคู่รักคู่แค้นอย่างโบคาจูเนียร์มาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับส่วนทางโกโลโกโลนะครับผลงานในลีกตอนนี้เนี่ยหยุดให้นะครับหนึ่งสัปดาห์เต็มๆเพื่อที่จะได้พักมาเตะในฟุตบอลโกปาลิเบดาตอเรสนะครับโดยผลงานห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะสามเกมนะครับแพ้หนึ่งเกมแล้วก็เสมอหนึ่งเกมโดยเกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั่นแหละครับที่เปิดบ้านเสมอกับทางลิเวอร์เพลทไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโดยสถิติการพบกันของคู่นี้เนี่ยห้าเกมหลังสุดเป็นลิเวอร์เพลทที่ทำได้ดีกว่านะครับชนะได้สามเกมแล้วก็เสมอกันไปสองเกมนะครับผมโดยเกมหนล่าสุดที่เล่นในบ้านของลิเวอร์เพลทเนี่ยเมื่อปี สองพันยี่สิบสองนะครับในศึกโกปาลิเบดาตอเรสเช่นกันก็เป็นลิเวอร์เพลทนะที่เปิดบ้านถล่มเอาชนะโกโลโกโลไปได้ถึงสี่ประตูต่อศูนย์ด้วยกันครับโดยความพร้อมในเกมนี้นะครับผมทางลิเวอร์เพลทจะยังช่วยใช้งานโรดิโกเอเลียนโดรนะครับแล้วก็พิตตี้มาติเนสที่บาดเจ็บรวมถึงเปาโลดิอาสนะครับที่โดนใบแดงไล่ออกมาจากเกมแรกส่วนในรายมักซิลิเบเลโนนะครับเมซ่าน่าจะฟิตทันกลับมาลงเล่นครับฝั่งโกโลโกโลนะครับจะไม่มีแม็กซิมิเลียโนนะครับฟอร์คอลที่โดนใบแดงไล่ออกมาเช่นกันรวมถึงบิเซนเต้ปิซาโร่นะครับและก็เซซ่าฟูเอนเตสที่บาดเจ็บครับการจัดทัพนะครับเจ้าถิ่นจะมาในระบบ สี่ ห้า หนึ่ง ได้รับจะขยับเอามาโกสอากุนยานะครับอดีตดาวเตะจากเซบีย่าเนี่ยเข้ามายืนเซนเตอร์นะครับตรงกลางร่วมกับเกมันเปสเซย่านะครับก็อดีตจากนักเตะจากเรอัลเบติสนั่นแหละครับส่วนแดนกลางนะครับจะมีคลาวดิโอนะครับเอเชเวรีนะครับคุมเกมร่วมกับซานติเอโกซีมอนและก็อิกนาโชนะครับเฟรนันเดสขณะที่หน้าเป้านะครับจะเป็นมิเกลบอค่านะครับโดยมีมักซิเมโนเมซ่ากับทางมาติอัสเครนิเตอร์นะครับยืนริมเส้นส่วนทางฝั่งโกโลโกโลนะครับจะมาในระบบ สี่ สาม สาม สามประสานในแนวรุกนะครับจะเป็นคาบี้กอเรอานะครับยืนหน้าเป้าแล้วก็มีกาลอสนะครับปาลิซิออสนะครับกับทางลูกัสเซเปดานะครับขนาบข้างแผงมิดฟิลด์นะครับจะส่งเรอันโดกริลนะครับประสานงานร่วมกับเอสเตบันปาเวสและก็อาร์ตูโรวีดาวนะครับอดีตนักเตะจากยูเวนตุสบาเยิร์นมิวนิกบาร์เซโลนาและก็อินเตอร์ครับส่วนแนวรับนะครับจะมีเอเมเลียโนอามอร์นะครับจะได้ลงเล่นแทนฟอร์คอลที่โดนแบนผนึกกำลังร่วมกับอารันนะครับซาดิเวียนะครับในการปกป้องเกมรุกของเจ้าถิ่นครับโดยเรทในคู่นี้นะครับผมเป็นทางฝั่งลิเวอร์เพลทเจ้าถิ่นที่เป็นต่ออยู่ที่หนึ่งลูกนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ สองจุดสองห้า คือราคาแบบนี้มันเปิดมาค่อนข้างแปลกนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดลิเวอร์เพลทชนะได้หนึ่งลูกเนี่ยก็เกือบที่จะกินเต็มแล้วถูกไหมถ้าเกิดเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง แล้วลิเวอร์เพลทยิง สอง หนึ่ง อีกหนึ่งลูกเนี่ยมันก็กินไปแล้วผมมองว่าคู่นี้ น่าให้ระวังไว้สักหน่อยนะครับเพราะว่าถ้ามองจริงๆเรื่องของสถิติในการเจอกันเนี่ยริเวอร์เพลทเล่นในบ้านเนี่ยถล่มโกโลโกโลตลอดเลยนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเปิดมาราคาแบบนี้ผมมองว่าแปลกไปสักนิดนึงนะครับวันนี้นะผมขอวัดใจดีกว่านะครับเช่นที่ทางโกโลโกโลผมเชื่อว่าแพ้เต็มที่แค่ประตูเดียวครับแล้วก็วางต่ำนะครับไว้ที่ สองจุดสองห้า เชื่อว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับผมและนี่นะครับก็คือบทสรุปของทั้งเจ็ดคู่เน้นเจ็ดคู่เด็ดของจารย์แปงในวันนี้นะครับก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับส่วนใครที่อยากได้ทีเด็ดเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้นะครับก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามากันได้เลยนะครับที่ แอท เค เค จี แปดแปดแปด นะครับผมมาเจอกับจารย์แปงได้นะครับเข้ามาพูดคุยกันในกลุ่มนะครับผมแล้วมาสนุกร่วมกันนะครับยังไงวันนี้นะครับขอขอบคุณทุกคนมากนะครับและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ